สวัสดีครับมหาแหม่งครับผม วันนี้ผมมี เรื่องราวที่เกี่ยวกับข้าวกขหกหนึ่งนะครับ มา เล่าสู่กันฟัง นะครับผมก็ นำมาแบ่งปันกันนะครับผมเกี่ยวกับกขหกหนึ่งนะครับผมวันนี้แปลงนี้ที่ อยู่ตรงหน้านี้นะครับผมก็หว่านไปได้เดือน เดือนนิดหน่อยนะครับเดือนนิดหน่อยนะครับ ดูลักษณะข้าวครับ อันนี้ด้านด้านข้างครับผมนี่ด้านข้าง ก็ ยืนต้นดีแต่ก็ดี ครับผมแปลงนี้ใส่ปุ๋ย ครบสูตรนะครับผมตาม เพิ่งหว่านยูเรียไปรอบเดียวนะฮะเพิ่งหว่านยูเรียไปรอบเดียว แล้วก็แตกกอดีนะครับ หลายๆคนอาจจะถามว่า ดูยังไงว่าข้าวแตกกอดีนะฮะก็ นี่นะครับให้ดูใกล้ๆก่อน ข้าวแตกกอดีก็คือ ตัวข้างมันนะครับ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับนี่ถือว่าออกดีสำหรับหกหนึ่งนะครับนี่นะครับนี่ ออกเป็นปีกเป็นอะไรนะครับผมก็ ทำข้าวแบบ สลับเปียกสลับแห้งเหมือนกันนะครับผมก็ช่วงนี้กำลังอยู่ในช่วงปล่อยน้ำเหมือนกัน เหมือนเดิมครับน้ำค้างเต็มนะครับน้ำค้างเต็มทีนี้วันนี้ผมจะมาเล่าในเรื่องของเอ่อ ปลูกปลูกข้าวนะครับผมหกหนึ่งเนี่ย นะครับผมควรควรหว่านถี่หรือหว่านห่างนะครับ ควรหว่านถี่หรือหว่านห่างโดยโดยปกติทั่วไปนะครับก็จะหว่านกันอยู่ประมาณ ไร่หนึ่งเนี่ยจะตกอยู่กระสอบหนึ่งนะครับ กระสอบหนึ่งสองถังครึ่งหรือ ยี่สิบห้ากิโลนะครับผม โดยเฉลี่ยนะครับผม อันนี้มีนอนผีเสื้อนอนกอเริ่มลงนะครับ โดยเฉลี่ยหว่านข้าวนะครับ เอ่อจะตกอยู่ประมาณสองถังครึ่งนะครับหรือยี่สิบห้ากิโลนะครับผมทางนี้เขาเรียกเป็นถังเนาะนะครับ ก็จะพอดีนะครับผมพอดีประมาณไหนนะครับผมพอดีถ้าหว่านสองถังครึ่งผมขยับมานี้นึงนะ แล้วมองจากด้านบนนะครับผมประมาณนี้นะครับประมาณนี้ นี่นะครับผมประมาณนี้ สองถังครึ่งจะได้ประมาณนี้ แต่ขึ้นอยู่กับคนหว่านนะครับเนาะว่าจะกองหรือไม่กองนะครับเนี่ยนะฮะ ทีนี้ ถ้าเป็นหกหนึ่งนะครับ หกหนึ่งเนี่ยกอเขาจะไม่ใหญ่มากนะครับ กอเขาจะไม่ใหญ่มากดังนั้นวิธีการการหว่านนะครับผมการหว่านทีดีไหมนะครับผมการหว่านทีสำหรับหกหนึ่ง ดีครับดีนะครับแต่ต้องมั่นใจในเรื่องของปุ๋ยต้องหว่านให้ถึงต้องหว่านให้เพียงพอนะครับผมนะครับต้องหว่านให้ถึงต้องหว่านให้เพียงพอไม่งั้นข้าวนะครับผมก็จะ ให้รวงที่เล็กนะครับผมเพราะว่ากขหกหนึ่งเขาเขากอ มันก็ไม่ได้ไม่ได้ออกมาเยอะมากครับผมก็อยู่ประมาณนี้ครับผม ประมาณ สามสี่ ต้นนะครับ ซึ่งถามว่าอนาคตแน่นไหมนะครับผมเรื่องโรคเรื่องอะไรนะครับ ก็ไม่แน่นกว่านี้ครับไม่แน่นกว่านี้นะครับดังนั้นหว่านถี่ก็ได้รวงเยอะครับแต่ต้องมั่นใจในเรื่องของปุ๋ยที่จะได้นะครับแต่บางคนกังวลในเรื่องของเชื้อรานะครับผมถ้ากังวลเรื่องเชื้อราแนะนำให้หว่านบางนะครับผมเพราะว่าถ้าเราตรวจแปลง ไม่ทั่วถึงนะครับแล้วก็หว่านหนานะครับผมแน่นอนเชื้อรามาแน่นอนนะครับดังนั้นใครที่หว่านนะครับผม ที่นะฮะต้องหมั่นสำรวจตรวจแปลงค่อนข้างเยอะนะครับผมนี่นะฮะ ก็เอาเป็นว่าสรุปง่ายๆวันนี้นะครับผมใครที่หว่านกขหกหนึ่งนะครับ หว่านทีก็ ก็ดีกว่านะครับถ้าเกิดว่าดูแลรักษาในเรื่องของปุ๋ยอาหารเพียงพอนะครับผม ส่วนใครที่ ดูแลปุ๋ยอาหารไม่เพียงพอดูแลโรคไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้นะครับผมไม่ค่อยรู้จักโรคนะครับแนะนำให้หว่านห่างนะครับผมเพื่อที่จะง่ายต่อการดูแลรักษาและได้ผลผลิตอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับผมเนาะสำหรับแปลงนี้เองนะครับก็ จริงๆก็รอหว่านปุ๋ยนะครับอีกหนนะครับหว่านปุ๋ยหนสองเหมือนกันนะครับรอหว่านปุ๋ยหนสองแล้วก็ จะฉีดยาหนอนแน่ๆนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เริ่มมีแม่ผีเสื้อนะครับเนี่ยเริ่มมีแม่ผีเสื้อของหนอนกอมาลงแล้วนะครับผมก็ เริ่ม พอข้าวจะเข้าหนสองก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็จะมีผีเสื้อเข้ามากัดกินนะครับผมเข้ามาวางไข่นะครับผมแล้วก็นี่เริ่มมีหนอนม้วนใบนะครับผมมาเริ่มเริ่มมาลงแล้วนะครับก็เอาเป็นว่าวันนี้พูดคุยกันเรื่องของการหว่านถี่หว่านห่างก่อนนะครับผมส่วนเรื่องโรคเรื่องแมลงนะครับก็จะทยอยทยอยนะครับผมนำ มาเล่าสู่กันฟังนะครับผมว่า มีอะไรตรงไหนบ้างนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอสรุปว่า แปลงกขหกหนึ่งเนาะนะครับหว่านถี่ดีสำหรับคนหว่านปุ๋ยได้นะครับผมดูแลเชื้อราเป็นนะครับส่วนหว่านห่างนะครับผมก็สำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลามาสำรวจตรวจแปลงหรือส่วนใหญ่จะเป็นการจ้างวานทำนะครับผมก็หว่านห่างดีกว่านะครับผมเราจะได้ผลผลิตอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับผมก็วันนี้นำเรื่องราวสาระนะครับผมบรรยากาศท้องไร่ท้องนามาฝากนะครับผมทุกคนทุกท่านให้รับชมรับฟังนะครับผมสำหรับคนที่ทำนาอยู่ใครที่ประสบพบเจอปัญหาใดๆในเรื่องของการทำนานะครับผมนำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นำมาพูดคุยกันได้นะครับผมกับสาระวันนี้ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมรับฟังแล้วกันนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ